จริงเหรอทำไมอ่ะ ใครงอนแม่เรนูเนี่ยใครจะกล้างอนฮะ อ๋อรถอ๋อเหรอ อาม่าทำไมไม่เดินตรงนู้น
หยิบเก้าอี้มา
เอาเก้าอี้มาด้วย
เอาเก้าอี้มา ใครกล้างอนแม่เลย
ต้องก้าวยาวๆแม่ แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาม่าระวัง อาม่าเดี๋ยวล้ม
กำลังจะข้ามแม่น้ำ
ฮะเอาสวัสดี มาไม่สู้ไม่เสียงเลยนะมานึกจะมาก็สวัสดีค่ะอาม่า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่นภาสวัสดีค่ะ เอาสวัสดีจ้าลำพึง ทำผลทำผมนี่เด็กลงตั้งเยอะ เออ เอาเอาเอา
ทำไมไม่มาทำไมอ่ะ
ดูดิ แล้วใส่ขาวมาเลยนะ อ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ไอ้นี้ไอ้นี้
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เสื้อไม่เหมือนใคร
<laughs> ไม่เป็นไร
เอามาด้วยแต่มันเล็ก
เอ้าทำไมอ่ะ
มันติดเล็ก
ใช้อะไรใช้อะไรตอนสั่ง
เอ็กซ์ แอล
โอ้ยไม่ได้หรอกนี่ยังใส่ต้องสาม เอ็กซ์ แอล ต้องเผื่อเยอะๆเหรอเอา
หนูไปครึ่งเลยนะ หนูมาใส่มาผิดงานเปล่าสวัสดีค่ะ
มาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ถูกงานแล้ว แต่กางเกงนี่แบบทั้งรองเท้าทั้งเกงขาวหมดเลยนะ เออ
มาขึ้นมาอะไรให้บ้านยาม นั่งไหนอ่ะ เอ้า แม่เรียกหนู เราไปนั่งที่นี่
เอาทางให้เขาขึ้นด้วยนะแม่สี สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาเอาเดินดีๆลูกเอาข้าวอะไรอะไรมาขายเหรอ อ๋ออาม่าเหรอ สวัสดีค่ะแม่แก้วแม่บุญมาสวัสดีค่ะแม่ รัชดาพร เราทยอยมาแล้วค่ะ เอา ไปนั่งอะไรเอาร่มมาบังอาม่าสบายดีนะอาม่านะ สวยอีกแล้วเนี่ยอาม่าเราสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้รำวงใช่ไหมเนี่ย
จ้า
มัน
เอ๊คนนี้รำจ้าคนนี้รำจ้า
พูดแล้วนะ
จ้าคนนี้รำค่ะ
เป็นตัวแทนของใครหรือเปล่า
ไม่ต้องแบงไม่ต้องบังบังหน้าเดี๋ยวไม่เห็นลูกเดี๋ยวไปนิดนึง
โอ้โห มานั่งข้างบนเลยป่ะแม่เรนูมาแม่เรนูป่ะ อนุให้แม่เรนูขึ้นไปข้างบนคนเดียวป่ะ บังหมด
เออใส่ไปแล้วก็แล้วไปแหมกลัวฉันว่าเธอเอาตังค์ฉันไปไง
เดี๋ยวบอกก่อนไงว่าใส่
ไม่ต้องอ่ะ นี่นุชมานี่เลย
ทยอยมาแล้วค่ะ
นี่ก็ดีเอาไว้ตรงนี้ไว้นะ
โอ้ยสีนี้มันสวยนะ เอาให้ทางขึ้นบ้างเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถอยไปหน่อยเดินหน้าไปหน่อย เออชักเถอะเอาเนี่ยเนี่ยนั่งไป นั่งไปเลย
พรุ่งนี้นะเขาเอาแล้วสิบเจ็ดตัวจาก
ใครก็สิบเจ็ดตัว
น้องน้องตีเขาจ่ายตังโอนมาให้หนูแล้ว
จ่ายตังอะไรคะเท่าไหร่อะเท่าไหร่พี่มาติ สามสิบเหรอ
สิบเจ็ดหรือยังอ่ะ
อ๋อค่าค่าเก้าอี้เหรอ ไม่มีตังค์ทำไงอ่ะ ไม่มีตังค์อ่ะ ตังค์หมดแล้วอ่ะ
ฟรีได้ไหม ฟรีได้ไหมสองคนเนี้ย ญาติพี่น้องกันสองคน
ไอ้หมี หมีวานหยิบให้หน่อยนะ หกหกสิบบาท เดี๋ยวออกให้หมีแหละ สองคน
คนเท่าไหร่แม่
มีมันมีอยู่แค่นั้นน่ะในในตังค์เนี่ยซื้อของมาแล้วดูดิดูนะไม่ได้ดินี่
หนูออกเองก็ได้แม่
เหลือไป ไม่เอาไม่เอา ซื้อของมาแล้วไม่ได้กดตังค์ ค่ะ สามสิบ นี่ สองคน
ไม่มีโอ้ไม่มีตังค์
เอาเดี๋ยวค่อยมาทอน สามสิบใช่ไหมเท่าไหร่ สามสิบสามสิบ
เท่าไหร่ก็ให้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวมีค่อยเอาตังค์
แม่นี่มันมีตังค์สิ
มีป่ะเออมีสามคนสองคนอ่ะเอาให้เขาเออนี่นี่เอาหมีบอกเขา เอาแบงค์ร้อยมา
เอาแบงค์ร้อยคืน
เขารู้เรื่องแล้วนะ ตกลงเหลือกลับบ้านร้อยหนึ่ง
น่าสงสารจังแม่
น่าสงสารนะ
เขาลืมยี่สิบเขาลืมสิบ
แม่ปัดเหลือสิบบาท
แม่ปัดเอาเปล่าพอเปล่า
ให้ไปเท่าไหร่
แม่ปัดพอเปล่าเอาไหม
อ๋อเราต้องหนีเขาใช่ไหม
เราก็ไปไปอีกตัวหนึ่ง
อ่ะไปอีกตัวหนึ่ง
เอ้ยเจ้าเขาจะ
อ้าวแม่สีให้คนนั้นไปแล้วนะ ให้คนใส่ชุดขาวไปแล้วสามสิบอ่ะ
ต้นมานะ
เนี่ยเขาเก็บคนละสามสิบอ่ะ อ้าว
มันมีใบเสร็จ
อ้าวแล้วเขาไม่มีให้เราอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนมันยังไงงง นี่นี่ เขาบอกว่าต้องจ่ายกับคนนู้นเราจ่ายผิดแล้ว เขาจ่ายกับคนนู้นใบเสร็จอ่ะ ใบอ่ะ
ถึงนี่
อะไรวะ ไอหมีมาเคลียร์หน่อย
ไม่ใช่เราก็บอกเขาที่ว่าเราจ่ายคนนี้ไปแล้ว
เออต้องบอกเขาได้นะ
เราบอกเขาไปดิ
น้อง
บอกเขาว่าจ่าย
น้องจ่ายคนนั้นไปแล้วอ่ะต้องเอาคืนหรือเปล่า
ไม่ใช่คนละคน
ไม่ใช่เอาคืนไอ้หมีเอาคืนมั่วละ อะไรวะ เท่าไหร่นะคะ
ข้างหลังสามสิบ
แล้วข้างไหนเรียกว่าข้างหลังอันนี้แค่ข้างหลังไหมแถวตั้งแต่แถวไหนคะ
จากนั้นมาสิบเจ็ด
ไม่ไม่ใช่ตั้งแต่แถวไหนคะสามสิบ อ๋อนี่เรียกว่าแถวหน้า โอเคโอเค ไอหมี เอาใหม่ว่ะ เอาเอาใหม่เอาแบงค์ร้อยมานี่เราไอหมีไปให้เขาดีสองคนเอาแบงค์ร้อยเอานี่ใส่เข้าไป
อ้าวอันนี้เกิน
ไม่เอาไม่ใช่เหลือเกินอ่ะ
อ่า
นี่แหละของแม่เอาคืนยัง
เอานี่ได้แล้วนี่ไงหก
ไม่ใช่ร้อยหนึ่งสองคน เขาเรียกว่าแถวหน้าเราเอาเอาเอาแบงค์ร้อยออกมาโอ้ยยิ่งไม่มีตังค์อยู่
ไม่เป็นกรรม
เอาเอาใส่ไปด้วยใส่ไปด้วย
ปลาสลิดเอาไปกินหมดแล้ว
ไปไปเอาใบเสร็จกับเขาฮะ ปลาสลิดแล้วก็ซื้อเนี่ยเขาของเยอะ
เอา เขาเอา
ไปเอาใบเสร็จมาด้วยเออไป
เขาเอาร้อยหนึ่งเลยเหรอแม่
ร้อยหนึ่งจังเหอะทำบุญให้วัดตัวละห้าสิบแถวหน้า อันนี้เขาเรียกว่าสิบแถวเนี่ยสิบแถวเนี่ยเขาเขาคิดว่าห้าสิบ ถ้าแถวที่สิบเอ็ดอะอยากอยากสามสิบก็ไปแถวที่สิบเอ็ด ตัวละห้าสิบให้วัดไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา แล้วเก็บเท่าไหร่กันแน่
ตกลงว่าเท่าไหร่ทำไมเก็บไม่เหมือนกัน
เก็บแค่นี้เนี่ยนี่นี่กัน
ไม่เกี่ยวมันต้องเก็บให้เท่ากันไม่ใช่มาเก็บ
ไอ้นุชมาเคลียร์กันดิเดี๋ยวค่อยจ่ายหมี
แม่ยังไงค่ะเขาบอกว่ายังไงคะ
เขาบอกว่าสิบแถวเนี่ยห้าสิบถ้าแถวที่สิบเอ็ดสามสิบลดราคา
อ่า แม่เรียนหนูจ่ายเดี๋ยวหนูจัดการกับแม่ต้อยแม่ต้อยไป
นี่นี่น้องคนนี้เขามีใบเสร็จให้ด้วย
เนี่ยแค่นี้ แม่แค่นี้นี่
งง
ขยับไปอีกเขาให้ทางเดิน
ของแม่
น้องนับมาสิบเจ็ด
แต่ว่าท้ายเลยไอ้นั่นไปสามสิบบาท ห้าแถวแถวละตัวละสิบเหรอ
อ่ะ
ไม่ไม่ต้องขายต้องขายเท่ากันหมดแล้ว กันหนึ่งสองสามสี่มันท้ายอ่ะพี่ เพราะมันอยู่ข้างท้ายๆมันสามสิบมองไม่เห็น
เดี๋ยวนะอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นเลยอ่ะคนยืนไม่เห็นเลยเดี๋ยวเราต้อง
ตรงนี้มันไม่เห็นอยู่แล้วเพราะคนมันขึ้นไป
ไม่ไม่ไม่เราเราเราตามศิลปินมาเจ็ดปีแล้วนะเรารู้ทุกอย่างเลยถ้าเก็บเท่ากันหมดเลยคุณจะนั่งตรงไหนก็นั่ง เพราะว่ามาวัดนี้ก็เคยเก็บร้อยหนึ่งเขาบอกว่าคืน เขาบอกว่าคืนก่อนไม่เก็บเพราะไม่มีคนน้องมันมาเก็บร้อยหนึ่งเลย ไม่มา แต่ตอนน้องมันมาเก็บร้อยทุกคนเลย
แม่สีเดี๋ยวเหนื่อยแม่สีอยู่เฉยๆเหอะ เดี๋ยวเหนื่อยแล้วกลับไปบ้านโอ้ยปวดหลังแล้ว
เขาบอกว่าจะแยกจะแยก
แยกเหรอ
แยกให้คนเดิน
มันต้องแยกหมดเลยนะถ้าแยกอะ
แยกหมดเลยเดี๋ยวอย่าเพิ่งจ่ายเลย เดี๋ยวเขาต้องหนีไปนี่ไว้ให้ก่อนแล้วก็เก็บตังค์
<laughs> อ่ะเขาเคลียร์ก่อนเดี๋ยวยังไม่ลงตัว เอาใครมีพัดนู่นซื้อพัดได้นะข้างหลัง <laughs> แม่สีพัดหมดแล้วใช่ไหมคะไม่ได้มาขาย
เอาแม่แม่มันมาก่อนอันนี้ก่อนก่อน
หลังคายังไม่เอาขึ้นค่ะ นักดนตรีก็กำลัง เตรียม
วันนี้วันนี้ขายหวยแม่ดาได้ไหม
เตรียมโต๊ะเตรียมอ่ะ
วันนี้
ต้องไปขายดิ
เนี่ยขายกับแม่ดาตัว
อ๋อแม่ดาเป็นคนไม่ซื้อหวยตังค์ไม่มีเหลือ
หนูไม่ไปแล้วเสื้อแดงอ่ะ
แน่จะบอกให้ จะบอกให้เหลืออยู่หกสิบบาท
หกสิบบาทก็เอา
ไม่ค่อยงกเลยนะแล้วผ่อนนะใช่ไหม
ผ่อนได้ค่ะ
เป็นคนไม่เล่นหวยไง
นี่ไงถามแม่สีนี่
เดี๋ยวรอเคลียร์ก่อน
เออเขาเคลียร์ก่อน
เห็นไหมเราต้องถามให้ชัดเจนไม่ได้
ไปให้
ถามถามว่า
แต่คนนั้นก็เอาไปไม่รู้เรื่อง
ถามว่าข้างไหนตรงไหนห้าสิบเขาบอกว่า
แม่
ห้าแถวบอก
แม่ดู
อ้าว
มันจะห้าสิบ
ตอนแรกบอกสิบแถว
ห้าแถวเขาบอกหนึ่งสองสามแปดแปดแถวเขาบอกแปดแถวแล้วถามว่าแล้วข้างหลังเขาบอกจากข้างหลังไปสามสิบบอกว่าแล้วทำไมไม่เก็บเท่ากัน
โอ้คิดเท่ากันให้หมดเออ
เขาบอกว่า ก็เลยสองคนกับเพื่อนบอกว่าทำไมไม่เก็บเท่ากันอ่ะเก็บกันทีเดียวไปเลยห้าสิบห้าสิบ
ใช่
เพราะข้างหลังมันก็น้ำใครจะไปนั่งเขาก็ต้องมานั่งหน้า
ไอ้ไอ้ไอ้หมูแดงยังไม่มาใช่ป่ะ
ก็ใช่อะเด็ เออ
มาแล้ว
เอาแล้วไม่เห็นมีพวกวันดีพวกไอ้รักอ่ะ
ไปเดิน
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้พวกนี้หนีงาน เดี๋ยวต้องตัดค่ะ
สะเทือนนะเนี่ยพวกนี้หนีงานสะเทือนนะน่ะ
อ่าคนนี้ หัวเป็นเจ้าของ
เออแน่นอน
<laughs> เจ้าของโรงงาน
งานเร่งด่วนยังหนีมา
โอ้ยมันงง
งานเร่งด่วนอ่ะ
ถ้าเขาถามเอาคนนี้ก็ไม่ทำงานโอ้ย
บอกว่า
มาถึงแล้วค่ะทีมมาลัย งานสมทบมาลัยก็ติดต่อแม่วันดีเหมือนเดิมนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวนี้ขายให้เองเลย <laughs> ติดต่อวันดีเหมือนเดิมนะคะใครจะสมทบมาลัย
แต่ว่าเมียนี้ไม่ต้องเอาขึ้นใช่ไหม
อะไรคะ เดี๋ยวสู้โอ้แม่ สู้ วันนี้พี่ไม่ได้กดตังมาไม่ต้องโอนมาให้พี่ขอบคุณค่ะ <laughs> พี่ก็บ่นสนุกสนุก <laughs> พี่พูดเล่น พี่ที่ไปงานไหนพี่ก็จะไม่ค่อยกดตังมาแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะ ร้อนมาก
มาน้องมา
เดี๋ยววันนี้จะมีสินค้าลูกมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แม่ลีบอกจะมานะ เห็นไลฟ์สดเมื่อคืน
เฮ้ยมันมาเองมันอยู่สุพรรณ
วันนี้เปิดร้านหรือเปล่าอ๋อ อ๋อ
เฮ้ยมาเอง เขาอยู่สุพรรณเขาจะไปทำไมอ่ะ
โอ้ยร้อนมากเลย เออร้อนดีกว่าฝนตกนะ ไปรู้อ่ะยี่แปดยี่เก้าไปไหม
ยี่แปดยี่แปดยี่เก้าไม่ได้ไปแต่วันนี้ไป
วันดีไป แล้ววันที่ห้าแม่เบนไปนะ
ห้าไป
อ้าวครับ
แต่วันนี้ก็ไม่ได้ไปไปคนเดียว
อ้าว
แม่เฝ้าแม่
แม่ รู้แม่ใช่ไหมวันดี
แม่กลับมาอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าพอดีมีน้องดูแทน
นางฟ้ามา
มา
เออแต่ว่าไปสุโขทัยไม่มีคนดูแทน
มันมาขายมาลัยกระแดงไง
คุยกันแล้วใช่ไหม ไม่แน่เดี๋ยวใกล้ๆอาจจะมีอะไรคนมาช่วยดูก็ได้
มันไม่มีใครว่างเลยอ่ะ
เหรอ
เพราะว่าพอดีพอดีลูกของ
เก็บตรงไหนอะค่าเข้าเดี๋ยว
น้อง ที่ที่ผัดกันดูอ่ะเขาจะรับปริญญาไง
เก็บตรงไหน
แล้วญาติเขาก็จะลงมาไงก็คือเขาก็ไม่ว่างที่จะมาดู
อ๋อ
ไม่ใช่
เราก็ต้อง
จริง
ต้องดู
อ่ะ เจตี้เลยไม่เคยมาอีกแล้ว
ปีใหม่ไง
เอาปีใหม่เราไปอยู่พิโลกนู่น เขาดาวพิโลก
มา
วันดีวันนั้นวันวันดี
ดีไม่ได้
อันนี้ทำร้านที่พี่เคยอันนี้ไม่ใช่ร้านที่พี่เคยนั่นใช่ไหมเอาคนละร้านเหรอ ร้อนไหม
ไม่ร้อนใส่สบายสบาย
เออ
อันนี้ร้านที่ที่ราชบุรี
เออ
ไม่
ไม่เคยเจอคอนเสิร์ตไหนที่แน่น
อาม่านี่อะไรมาคนอื่นเขามาสบายสบายอันนี้มันนะ แบ่งสมบัติ เออรู้แล้วอาม่าเป็นอย่างนี้ตลอด ใช่ อ่านบ้างไม่อ่านบ้างขออภัยนะคะ สวัสดีค่ะแม่ แม่อ้อยตาเป็นไงแม่อ้อย แม่แม่ละวิวัน แม่ละวิวันตาเป็นยังไงดีขึ้นไหม
ตาเป็นยังไงตาต้องถามยายแม่
ถามแล้วตาบอดแล้ว
อุ้ยจริงเหรอ จริง
นี่ถ้าปิดอย่างนี้นะไม่เห็นหน้าไม่ดาไม่เห็นกล้อง
อ้าว อ้าวแล้วแล้วแล้วรักษาได้ไหม
ดำไปหมด
เอาอย่างนี้ต้องทำไมหมอรักษาแบบไหนอ่ะ
ไม่เห็นจริงๆนะ ข้างนึงไม่เห็นนะ
พูดแล้วขนลุกแล้ว
เห็นชัดไหม
หมอทำมาตอนนั้นที่มีปัญหา
ตาบอดเลย
ถ้าปิดข้างดีนี่นะแม่ดา
อุ้ย
ตั้งแต่กล้องถึงหน้านะแม่ดาดำดำยังกระถาน
เหรอเป็นดำแล้วป้าแพ้ล่ะอย่างป้าแพ้เห็นนะอย่างนะป้าแพ้
แม่แบบนี้หมอรักษาผิด
แม่ละวิวันแล้วอย่างป้าแพ้นั่งเนี่ยเห็นไหม
พลาด
จ้ะ
อย่างป้าแพ้นั่งใกล้ๆเห็นไหมเห็นหน้าไหม
ไปหาหมอเลยแม่
ไม่เห็น
หมอนะนะแม่ต้องไปตามนัดดิ
โอ้ย โอ้ยเขามาหลายครั้งเขาไปหาเป็นปีแล้ว
หมอรักษาผิดพลาดนะโรงพยาบาลอะไรอ่ะ
ไป ไปตามนัด
น่าสงสารนะ
เอ่อโรงพยาบาลอะไร
โอ้
เกษมราษฎร์โรงพยาบาลเอกชนนะ
เออบล็อกมาได้เลยเนี่ย
ต้องใส่แว่นถ้าใส่แว่นมันก็ถัวเฉลี่ยกันได้อย่างเงี้ย
เนี่ยถัวเฉลี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ถัว
ใช่
หัวเฉลี่ยเหรอ
เฉลี่ยฟังเขาพูดสิ
เฉลี่ยสองตา
ตาแล้วถัวเฉลี่ย
ตายเลย เพราะเรา
หมดหวังแล้ว
ประจำ
พันคนจะมีคนนึงนี่แหละ
ก็แม่ละวิวันใจดีอ่ะไม่เขาจะฟ้องหมอนะเนี่ย ใจดี
พี่เอาไม้ติดมานะเนี่ย
เขาบอกให้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปโรงพยาบาลวัดไร่ขิง
พี่ไม่รู้
เขาก็บอกไม่ได้ แล้วไปยังไปไหมยัง
หมอคนนั้นอีกคนนึงว่าถ้ามาคราวนี้นะเขาจะดู
ตรงนี้มันไม่เห็น
เอาของเสร็จแล้วก็หมดแล้วเนี่ย
นึกว่าเส้นเลือดตีบก็ไม่มี มองในตาก็ดูอะไรก็
จะเอาไปไหน
แต่ทีนี้เวลาเราปิดตาข้างที่เรานี่แม่ดาไม่เห็นเลย
เดินเต้นแล้วเธอก็ขึ้นไปแล้ว
ไม่เห็นตาไม่เห็น
แพ้แพ้จากคุณบัญชีระดับ
เวรกรรมอะไรก็ไม่รู้เนาะ
เนี่ยแหละมันเลย
ไปทำอะไรมาไว้เนี่ย
ข้างนึงเลยนะตาดีๆ
ไม่ตอนสมัยเด็กๆไปทำอะไรมา
อาม่าอาม่าแจกอะไร
ยิงนกตกปลามีไหม
ก้อยข้าหมาอยู่
เหรอโอ้
หมามันกินนกแก้วพ่อพ่อด่าตีหมาตายไปที่
จ่ายแล้วใช่ไหมจ่ายแล้วใช่ไหม
ปันมั่งสิปันมั่งปันมั่ง
ต้องเอาโหขออโหสิกรรมเขาแล้วล่ะ ดีว่าเป็นข้างเดียวอย่างนี้มันเรื่องไม่ได้ว่านะโรคเวรโรคกรรมนะ
เอาตัวเดียวพอ
ก็เอาโหสิกรรมให้เขาอะ
ใจไร
อืม
อะไร
ใครไปนั่งแถวหน้าเนี่ย
แถวหน้าพันหนึ่ง
เหรอ
แถวหน้าแถวหน้าพันหนึ่งแล้วสรุปจ่ายเขาหรือยังเนี่ย
ตรงไหนก็นั่งไปก่อน
นั่ง
แล้วต้องทีสิบเจ็ดตัวสั่งให้แม่สีจองให้
เขาเคลียร์อยู่
อ๋อยังไม่ยังไม่ยังไม่ได้เสียยังไม่ได้จ่ายใช่ไหม
จ่ายเขาไปเคลียร์อยู่
แม่บรรจบแม่บรรจบแถวโน้นแถวข้างในอ่ะกี่ตัว
ทีนั่งแถวสองก็ได้นะนั่งไปนั่งแถวหน้าหนู
อะไรคะ
ไอทีนั่งแถว
ใครคะอะไรอ๋อสู่เหรอพี่ดา แม่แม่นั่งสู่จะออกค่าเก้าอี้ให้อ๋อ
เดี๋ยวขึ้นเวทีไม่เป็นไร
แล้วยังไงอ่ะแม่สีแม่สีสู่เขาจะออกค่าเก้าอี้ให้พวกเรา อย่าเพิ่งจ่ายนะสู่
ยังไม่มีใครจ่าย
สู่อิตาลีนะ
ไม่ส่ง
พันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขาโอนเขาส่งอ๋อสู่บอกส่งเงินมาให้แล้วจ้าอ่านข้อความส่งมาให้พี่ใช่ไหมคะอ๋อโอเค เดี๋ยวพี่กดเข้าไปดูพอดีเครื่องนี้พี่ไลฟ์อยู่
ว่าพี่ดาอ่านด้วย
ได้ได้ได้อ๋อพี่บอกแม่สีไปแล้วแม่สีครับเดี๋ยวไม่ต้องออกนะคะ เดี๋ยวมีแม่ใจดีเขาออกให้
มันเกิดไม่ได้เดินไงนี่คนก็ต้องเดิน
แม่สี
น้องน้องนั่งแถวสองดีกว่า
ไม่ใช่
เพราะแถวนี้เอาให้เขาหมด
นี่เดี๋ยวเขาก็ต้องเดินคนเบียดขึ้นเวทีเนี่ยมันเบียดขึ้นไม่ได้ เอ
มันไม่
มาละมาละ
คนนึงเดินขึ้นบินเนี่ยคุณไม่ใช่มีแต่เรานะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จัดการให้ค่ะสุ แต่พี่ไม่เอาตังมานะเดี๋ยวให้แม่สีออกไปก่อน
ใช่เขาจะเดินขึ้นเวทีลำบาก
นี่เราขึ้นนี้
ไม่ใช่แต่เขาเดินตรงนี้ไง
เออเดินไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้เขาเลื่อนได้
สแกนได้ไหมล่ะ
เป็นแถวกลางไป
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปอยู่หลังวันดีวันดีจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออก็ให้เขาอยู่ข้างหลัง
อ้าวสวัสดีค่ะโอ้โหแม่ใหม่ยินดีต้อนรับค่ะ หน้าไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นเลยนะคนนี้ไม่ค่อยเห็นเลยเออ
บอกไม่ได้ไม่ได้ ด้วย แต่บอกไม่ได้
อย่าเพิ่งจ่ายนะคะอย่าเพิ่งจ่าย อ้าวสวัสดีค่ะแม่เบนฝนตก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เชียงรายกลับมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเอาเข้ามาฝนฝนเข้ามา ฝนตกสวัสดีค่ะแม่เล็กแม่เล็กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รถจอดไว้ไหนคะ เหรอโอ้ยทำไมไม่มาจอดข้างในอ่ะ
ห้าตุลานะคะ
ไม่ลืมมาขายของขายของให้ตลอด ฮะ
เขาจะขอไกลๆหน่อยเขาจะหลับก่อน
อ๋อเขาขับมาไกล อันแน่อันแน่อันแน่
พูดเต้นหนู
อันนี้ได้ข่าวว่าพิธีกรหญิงไม่ใช่เหรอ
เด็กคนนี้บอกไม่มา แม่อย่า
คนนี้คนนี้จะเป็นพิธีกรหญิง
ไม่อะแม่เบนแกบอกแกประหยัดตังค์บอกให้จ้างแต่แกไม่จ้าง
ไม่เป็นไรหรอกแม่เบนก็เนี่ยเนี่ยคู่กันเลยเนี่ยสองคนเนี่ย
ไม่อะหนูชอบเดียว เสียภาพพจน์ใช่ไหมโอเค ไม่เป็นไร
ไม่ได้เราต้องเป็นเจ้าภาพนะเราต้องเรียบร้อยนะ เออ
ไม่วันแล้วเป็นไงล่ะชอบกันเด้า
ฮะ วันนี้คงไม่ตกนะ คนแถวนี้เหรอ วันนี้มันดูป่ะรู้จักน้องนันไหมคะ น้องนันอนันต์มาทางคำนะ
รู้ครับจะเข้ามาดู
เอาจะมาหาน้องนันด้วยเอ้ยขอบคุณค่ะอยู่บ้านแถวนี้เหรอ
เอาข้าวมาส่งครับ
ข้าว
อาหารป่าเลไลครับ
อ๋อ มาส่งร้านอาหารเหรอคะ
มาส่งตามร้านค้าครับ
อ๋อแม่ค้าสั่ง อ๋อ ร้านอยู่ไหนร้านอยู่แถวนี้เหรอ
ริมสุดตรงป่าเลยครับ
อ๋อค่ะ หวังว่าวันนี้คงไม่ตกนะ
ฝนตกแล้ว
ตกนิดหน่อยเองแต่อบอ้าวนะ
มาพร้อมสุโขทัยเลย
เอาฝนมาด้วยอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะฮะ
โอนมาเท่าไรอ่ะ โอนมาเท่าไร
เดี๋ยวแม่สีจัดการไปก่อนนะ
อ๋อโอเคโอเค
หรือไม่ก็สแกนได้
จ้ะเขาให้มาพันเดียวตังโอนมาแล้ว
เอาเท่าไหร่ได้ยี่สิบคนเอง
ไปจ่ายเองยี่สิบคนจะให้ยังไงอ่ะ
เออจะให้ยังไงอ่ะ
เขาจะคิดห้าสิบบาท คืออย่างนี้ก็บอกว่าสามแถวนั้นให้ห้าสิบข้างหลังสามสิบข้างหลังมองเห็นแต่นั่งก็ไม่นั่งค่ะจะยืนเวทีเลย
จะให้ยังไงเนาะ สวัสดีค่ะแม่พัดอาจารย์แม่ จะให้ยังไงนะ ได้คนละห้าสิบเลยเหรอคะ
ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่แต่ตังมีอยู่พันโอนมาแล้ว
ใช่แต่ได้มันไปกดไม่ได้ไง
โอนได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สีจ่ายไปเอง
แล้วแม่สิ อ่าได้ได้
คุณดาวก็โอนให้พี่นะ
ค่ะเดี๋ยวกลับบ้าน
คิดว่าจ่ายทุกคนไม่ได้เนี่ย
เออ เอายังไง
เรื่องตามมาก็ต้องทันเราเมื่อ
ตังอยู่นี่แล้วเดี๋ยวตังให้เขามาเก็บจากพี่
ให้เดี๋ยวก็จับพันเรา สิบคนแล้วแล้วพันใครกัน
แม่สีบอกแม่ตู่ว่าจ่ายตามที่มาไว้ก่อน
อืม กองละหกสิบ โอ้ ฝนตกแล้ว โอ้ย ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีต้องเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวก่อนเพราะว่า
แม่ไอ้ตอนนี้แล้วอะไร
เขาโอนมาพันหนึ่งแล้วมันมันไม่พอไง แล้วไม่รู้แม่ศรีเขาจัดยังไง
หญิง
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อจะ
เขาพูดอยู่ว่าไม่ต้องจ่าย
ฮะ
เขาบอกเมื่อกี้ว่าไม่ต้องจ่าย เดี๋ยวรอดูก่อน
ก็ไม่รู้ยังไง เก็บไว้ก่อนเพราะว่า ตกหนัก แต่แดดออก พระอาทิตย์ยังมีอยู่ค่ะ เวทีกำลังจะเอาขึ้นเลยต้องเอายังขึ้นไม่ได้ค่ะ ตกตอนนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ เราจะขึ้นไปถ่ายรูปหมู่แล้วถ่ายไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดาขอไปเคลียร์เรื่องโต๊ะกันนะคะ สู่เดี๋ยวพี่โทรหาค่ะ